ต้องยอมรับเป็นเกมที่สนุก
อ่ะเป็นเกมที่สนุก
แต่ว่ามันมาเสียอรรถรสบ้างไปบางช่วง
อืม อืม
คือช่วงเนี้ยผมว่า
คือกูรู้แฟนบุรีรัมย์มาวิจารณ์เรื่องนี้ไม่ได้หรอก เพราะหนึ่งนฤบดินทร์เป็นกัปตันหนึ่งเป็นขวัญใจ
<laughs> ขวัญใจขวัญใจ
สิ่งที่เราจะวิจารณ์มันคือผลงานใน เก้าสิบ นาทีของเขา และการได้ลงต่อเนื่อง
ครับผม
ใครจะเป็นรองแชมป์
ครับก็เหมือนเดิมนะครับสำหรับท่านที่ผ่านไปผ่านมานะครับ <laughs> วันนี้ชาวก๊วยชาวกังราของเรานะครับ
ครับหอมหวาน
โอ้ช่วงนี้นี่เป็นกระแสอยู่ๆก็เป็นกระแสขึ้นมาเลยเนาะ
ทำไมพี่ก็ได้ยินตั้งแต่เด็กแต่อะไรอะไร
เนาะเหมือนเหมือนเหมือนมีคนเอากลับมาเล่นนะมันก็ฮิตเลย
เหรอ อ๋อเออก็ลองไปหาซื้อหาอะไรกันดู
ถ้าถ้าใจดีหน่อยเข้าสปอนเซอร์เราได้นะ
จาก <laughs> จากก็จากลาวอะนะ
<laughs> ครับ
ตอนนี้อะไรก็ได้มาเหอะ
ครับผมก็
ครับผม
ยินดีต้อนรับครับเข้าสู่ Thunder Podcast อี พี ที่สิบครับ วันนี้อยู่กับผมปอมบุรีรัมย์ เอ็กซ์ ไอ ไอ แล้วก็พี่เต้จากตูดูบอลไทยครับ
สวัสดีครับทุกคนครับอ่ะกลับมาเช่นเคยทุกสัปดาห์นะครับเดี๋ยวเรามาคุยเรื่องราวของทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกัน
ครับ ครับ
นะครับผ่านผ่านการทำคอนเทนต์ในการ collab กันครั้งนี้เดินทางมาถึง อี พี ที่สิบ ถูกไหม
ครับ
เฮ้ยเร็วนะ
<coughs> ไวมาก
สิบ อี พี นี่ไปไปมาๆกี่แสนวิวแล้วนะ
ก็ประมาณแสนห้าแสนหกแล้วพี่
เอ้ยพูดไปเล่น
ก็ขอบคุณที่ติดตามกันมาครับ
ครับผมเอาวันนี้ครับเรามาว่ากันถึงหัวข้อที่เราจะวิเคราะห์กันหน่อยก็คือว่า ดูกันหน่อยที่ว่าสี่นัดสุดท้ายในวันที่บุรีรัมย์และท่าเรือ แต้มเท่ากัน
ครับ
ใครจะเป็นรองแชมป์ถึงแม้ว่าการเป็นรองแชมป์และเป็นที่สามมันจะดูเหมือนไม่ค่อยต่างกันนะเพราะได้โควต้าการไปเล่น Play-off เอ เอฟ ซี Champions League ก็จริง แต่ประเด็นก็คือ มันเป็นเรื่องของศักดิ์ศรีนะ
ครับ เป็นเรื่องของศักดิ์ศรี
พูดว่าอุ้ยได้ที่สามก็ได้รองแชมป์ต่างนะ
ต่างกันเยอะ
เงินอาจจะต่างไม่เยอะแต่ศักดิ์ศรีต่างกันเยอะ
ครับ ใช่
นะครับผมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยนะฮะ วันนี้ครับก่อนไปเริ่มต้นการคือการคุยหลังเกมกันก่อน เกมที่ตกค้างที่เราไม่ได้พูดกันนั่นคือเกมบิ๊กแมตช์เลยนะ
ครับผม อืม
บุรีรัมย์เมืองทองลากมากลางสัปดาห์
เจอสุโขทัย
บุรีรัมย์สุโขทัยอ่ะเริ่มก่อนมา
เอาเมืองทองก่อน
ครับ
พี่เต้ได้ไปที่สนาม
ผมไปที่สนามหนึ่งร้อน สองครึ่งแรกต้องไปนั่งดู เอ เอส Play ในห้องสื่อ
มองไม่ชัด
แสบตาร้อนแบบดูไม่รู้เรื่องเลย
เออ เอาแค่ผมดูแบบดูที่ เอ เอส พี อะยังมองบอลไม่เห็นเลย
เออเพราะฉะนั้นก็อย่างที่หลายๆคนวิพากษ์วิจารณ์ไปแล้วแล้วก็มาริโอยูรอฟสกี้เองก็พูดด้วยนะว่า คุณจัดแบบนี้ไม่ได้นะคุณให้คู่บิ๊กแมตช์ไปเตะห้าโมงเนี่ยมันทำให้คุณภาพของเกมมันหายนะ
อืม ครับ
แล้วมันเป็นอย่างที่เห็นครึ่งแรกเราแทบจะไม่รู้จะพูดอะไรเลยเพราะมันไม่มีคุณภาพของเกมอยู่ในนั้นเลย
ใช่
นะครับผม สองสอง ในมุมปลอมความรู้สึกก่อน
เสียดาย แล้วก็แอบ แอบร้อน แอบหัวร้อนอยู่นิดหน่อย
อืม
คือหนึ่งเสียดายคือผมเสียดายเรื่องสถิติ
อืม
คือถ้าชนะนัดนี้บุรีรัมย์จะทำสถิติชนะเกมเยือนต่อเนื่อง นานที่สุดตลอดกาลเลยนะเก้านัดติด
อืมตลอดกาลของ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 สโมสรอ่า
ใช่ครับ แล้วก็มาสะดุดที่ muangthong
อืม
ก็เป็น สองสอง แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่แบบน่าปวดหัวคือเรื่องการเสียประตูวันนั้นน่ะ
อืม
เออ จุดเริ่มต้นการเสียประตูแรก คือมันจะเป็นพีเรียดคือเราได้ประตูขึ้นนำปุ๊บ ผ่านมาไม่ถึง สิบ นาทีโดนแหละ
อืม
ทั้งสองครั้งเลยนะ
ปอมกำลังจะพูดว่ามันเป็นวิถีที่เราเคยพูดกัน นั่นคือการนำแล้วไปผ่อนเอา
เราเรียกว่าวันนั้นผ่อนไหม
ผมว่าหลายๆคนก็มองว่าผ่อนนะ
อืม
คือพอได้ปุ๊บแล้วไม่เอาอีก
ครับ
คือได้แล้วดันไปหยุด มันอาจจะไม่ได้ขึ้นอยู่กับวิธีการทำทีมแล้ว มันเป็นเรื่องของ
สภาพร่างกาย
สภาพร่างกายด้วย แล้วก็สภาพจิตใจด้วย
อืม
คือกลับกันน่ะ พี่นิยามเกมนี้ไว้ว่าประโยคเดียวเลยนะ บุรีรัมย์มีในสิ่งที่ muangthong ไม่มี
ครับ
และ muangthong ก็มีในสิ่งที่บุรีรัมย์ยังไม่มีเช่นกัน
ผลมันก็เลยออกมาเสมอกัน
หนึ่งคือบุรีรัมย์มีแท็กติกที่เคี่ยว นักเตะที่คุณภาพกว่านะ
ครับ
เราต้องวัดกันแบบตรงๆเลยนะ วัดกันตำแหน่งต่อตำแหน่งเนี่ย นักเตะที่ดูเก๋ากว่า ประสบความสำเร็จกว่าอยู่ฝั่งบุรีรัมย์นะ
ใช่
แท็กติกที่ดูเคี่ยวกว่า แล้วก็มีการทำทีมที่ดูเคี่ยวกว่าอยู่ฝั่งบุรีรัมย์นะ
ใช่ครับ
แต่สิ่งที่บุรีรัมย์ไม่มีคือ muangthong มีนั่นคือความบ้า วันนั้นผมอยู่ในสนาม ผมไม่รู้ว่าคนที่ดูทางถ่ายทอดสดจะเห็นหรือเปล่านะ การปลุกเร้าของแฟนบอล แล้วการตอบสนองของมาริโอยูรอฟสกี้และทีมอ่ะ
อืม
มันคือความพอกูไม่สนอ่ะ กูโดนกูก็จะเอา
อืม
กูนำกูก็จะเอา
ก็โดนเท่าไหร่ก็เอาคืนเท่านั้น
เออมัน มันมีความแบบแท็กติกอะไรกูไม่รู้อ่ะ แต่ แต่กูเอาไว้ก่อน มันลากไปถึงเกมที่เขาแพ้โคราชด้วยนะ
ก็วันนั้นโดนใบแดงด้วยนี่ แต่ก็ไม่สน
ใช่ คือผมว่านี่มันคือสิ่งที่บุรีรัมย์ขาดไป ถ้า ถ้าสมมติว่าจะโฟกัสเฉพาะทีมเรานะ
<laughs> ครับ
ผมกลับกันว่าถ้าสมมติเรามี character ในทีมแบบนั้น
อืม ก็อาจจะเป็นผลดี
มันนำแล้วมันเอาอีก มันนำแล้วมันตัวใหญ่กว่าเขาอะ
อ่า
เพราะฉะนั้นถ้ามันเป็นแบบนั้น เราก็คงจะไม่โดนในหลายๆเกมที่ผ่านมาด้วย
อ่า อีกเรื่องหนึ่งคือไอ้วันนั้นที่เล่นอ่ะ มันดูเหมือนเล่นไม่ได้ตัวใหญ่เลยนะ
อ่ะใช่
ไม่ได้ไปตัว ไม่ได้ตัวใหญ่ไปกว่า muangthong เลย
เออ
อีกอย่างหนึ่งก็ต้องชม muangthong ที่เขาเล่นดีด้วย
อ่า หลายๆคนพูดถึงผู้ตัดสินในเกมนี้ในมุมพี่พี่คงพูดไปเยอะแล้ว
ครับ
ว่า ณ ณ ณ วันที่อยู่ในสนาม พี่ก็ตั้งข้อสังเกตเหมือนกันว่า เฮ้ย ถึงแม้ว่ากูจะเชียร์ทีมใดทีมหนึ่ง แต่การเป่าก็ทำให้รู้สึกว่ามันเอ็นเอียงจังเลย อ่า ในมุมปอมอ่ะ
ผมก็รู้สึกเหมือนกัน ผมนั่งดูในถ่ายทอดสดผมก็เอ้า
อืม
อะไรวะ
อืม
เอาแบบอะไรวะ แล้วไอ้จังหวะตอนเป่าจบเกมคือแบบ เฮ้ย จังหวะมันต่อเนื่อง จะรีบเป่าไปไหนวะ
เออ
ผมแบบ เอ้า
หนึ่งคือถ้าไม่นับว่าเชียร์ทีมใดทีมหนึ่งนะ
ครับ
หนึ่งเสียทั้งอรรถรสการดู
อืม
สองมันทำให้รู้สึกว่าอ้าวแล้วเมื่อกี้อ่ะจังหวะแม่งก็
ก็เหมือนกัน
มันก็ตัดมาแล้วมันแล้วมึงมาเหลืองนี้ได้ไงวะมันเป็นประมาณนั้นน่ะ
<laughs> ครับ
แล้วพอสองทีมเล่นอยู่บนมาตรฐานที่ไม่ได้เป็นมาตรฐานเดียวกันมันทำให้รู้สึกแบบคุณค่ามันลดลง
อืม
คุณค่ามันลดลง
แต่ต้องยอมรับเป็นเกมที่สนุก
อ่ะเป็นเกมที่สนุก
แต่ว่ามันมาเสียอรรถรสบ้างไปบางช่วง
อืม อืม
เพราะอย่างนี้
อีกข้อหนึ่งขออีกข้อหนึ่งก็คือเกมที่เจอกับเมืองทองทำให้เห็นการที่ต่างชาติ
เออ
เป็นส่วนหนึ่งของทีม
ครับ
ผมรู้สึกว่าวิลเลียนพ็อปซาดอร์มิซาเยฟในวันนั้นให้ความรู้สึกว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งกับทีม
เนาะผมก็รู้สึกเหมือนกัน
มากกว่าโลซ่าและไมคอนในวันนั้น
ก็คือวันนั้นนะผมโรซ่าไมเขาเล่นไม่ออกเลย
อืม
<laughs> มันจะมีจังหวะ
โห เขาถามตรงๆนะโลซ่าไมคอนเนี่ยดีกรีแบบเนี้ยกองหลังวันนั้นเป็นชาติชายกับสลิงคานอ่ะอันนี้ไม่ได้แบบว่า
อ่าไม่ได้ดูถูก <laughs> ครับ
ไม่ได้แบบดูถูกนะ แต่มันควรจะทำได้ดีกว่านี้นะ
เนาะหายไปเลยนะ
เออ
เงียบยกเว้นจังหวะยิงประตูแล้วก็จังหวะที่โรซ่ายิงชนคาน
อืม
มันแค่นั้นเลย
คืออันเนี้ยแฟนถ้าแฟนทางเมืองทองมาดูอ่ะผมชื่นชมนะว่าคุณใช้ชาติชายกับสลิงคานที่ชาติชายนี่คือคุณโดนด่าตั้งแต่เล่นทีมชาติอ่ะแล้วมาเล่นกับเมืองทองนี่แบบคือคนก็ยังแบบหูจะไหวหรือวะจะไหวหรือวะกลับกลายเป็นชาติชายสลิงคานพิสูจน์ตัวเองกับเกมนั้น
อ่า ครับ อืม ครับ
มากขึ้นด้วยซ้ำอ่ะ
ก็ต้องชมผมชื่นชมระบบ Academy เมืองทองมา
อืม
นานเพราะว่าเขาสร้างนักเตะคุณภาพออกมาเยอะ
อืม
คือหนึ่งในนักเตะที่ผมชอบคือศิวกรของเชียงรายอะพี่
อืม
ตอนที่ไปเล่นพัทยาแล้วนะโอ้โหบุรีรัมย์ทำไมไม่จัดมาวะ ผมก็เสียดายยังเสียดายถึงตอนนี้เลย
อืม
เสียดายที่บุรีรัมย์ไม่มอง
นั่นแหละฮะอ่ะก็หลังเกมของเมืองทองบุรีรัมย์ประมาณนี้ถือว่าเป็นการเสมอกันที่ดีละเป็นการอุ่นเครื่องของการไปเล่น เอฟ เอ ครับ
เดี๋ยวรอเจอกันวันที่สามเมษา
ที่บ้านบุรีรัมย์ ไปไหม
อยากไป
อืม
เดี๋ยวรอดูกัน
ผมไม่อยากไปมาก
แต่ช่วงนั้นเขาน่าจะเปิดโอ้ติดงาน
ติดติดงาน
โอ้เศร้า
เศร้าเลยแม่งเอ้ยเออเอาโอเคไปกันต่อ
ครับ
อีกหนึ่งเกมนั่นคือเกมกลางสัปดาห์นะครับบุรีรัมย์กลับไปเล่นในบ้านเจอกับนครเออไม่ใช่สุโขทัยครับผมไปดูคู่โคราชเยอะไปหน่อย
สุโขทัย <laughs>
เจอกับสุโขทัย
ผลสามศูนย์
สามศูนย์ ดูสกอร์ก็ดูจะสวยงาม
กับ
สวยงามดังสกอร์ไหม
ไม่นะ
อืม
ผมเอาจริงผมสารภาพผมนั่งดูเกมนั้นทั้งเกมเลยผมโคตรง่วงเลยนะ
โคตรง่วง มองในแง่ดีนะเฮ้ยอย่างน้อยเตะถี่
<laughs> ก็ชนะขาด
ก็ชนะนะ
ครับ
คือเตะถี่แต่สกอร์เป็นใจ
ครับ
ก็อันนี้หนึ่งคือ happy เรื่องนี้
แฮปปี้แฮปปี้
คือถ้าสมมติว่าไม่ได้เตะถี่แบบนี้เป็นเตะสัปดาห์ต่อสัปดาห์แล้วรูปเกมออกมาแบบนี้อาจจะวิจารณ์แต่ผมว่ามันอยู่ในปีที่มัน
ครับ ออลหม่าน <laughs>
มันวิจารณ์อะไรมากไม่ได้เออมันมันเตะถี่อ่ะมันก็ muangthong ก็ทำให้เห็นเห็นป่ะการเตะถี่แล้วก็ไปเจอโคราชมันก็ล้าเหมือนกันล้ามันก็ล้าเหมือนกันนะครับ
ก็ลามกัน
มีจุดไหนที่ควรจะพูดถึงบ้างไหมในเกมบุรีรัมย์กับสุโขทัยเห็นมีคนพูดถึงปิยพลผานิชกุลเยอะมาก
โอ้เกมนี้นี่ สุดยอด
สถิติเป็นไงบ้างพี่ใหญ่
ลงสนาม แปด นัดในไทยลีก
อืม
ยิง สาม ประตู สอง แอสซิสต์ สุดยอดเลย
พี่ยังพูดเหมือนเดิมนะ อย่าอย่าหาว่าอะไรเลย
ครับ
พี่ก็ชอบพี่ใดเล่น แล้วก็อยากเห็นพี่ใดเล่นในตำแหน่งวิงแบ็คขวาวะ
คือช่วงเนี้ยผมว่า
คือกูรู้แฟนบุรีรัมย์มาวิจารณ์เรื่องนี้ไม่ได้หรอกเพราะหนึ่งนฤบดินทร์เป็นกัปตันหนึ่งเป็นขวัญใจแค่ตอนนี้แทบจะเป็นเบอร์หนึ่งของทีมที่อยู่กับทีมมาแล้วก็แบบมีคนรักผมก็รักเขา
<laughs> ขวัญใจขวัญใจ ครับ
ผมก็สนิทกับ
ทุกคนก็รัก
ผมก็รู้จักกับน้องอีฟอย่างเงี้ย
อ่า
แต่การวิจารณ์ก็ต้องพูดถึงเกมในสนามนะ
ครับ
เทปที่แล้วเราเคยจะพูดเรื่องนี้แล้วเวลามันยาวเกิน ก็พูดในนี้แล้วกันอ่ะสมมติถ้ามันจะเป็นไฮไลท์เนี่ยคลิปเนี้ย
พูดพูดอ่าพูดเลยพูดเลย ครับ
เอ่อ week ที่แล้วไฮไลท์เราพูดถึงสุพนัทใช่ไหม
ใช่พี่
week นี้คงต้องพูดถึงนฤบดินทร์
ครับ ถึงเวลาแล้ว
นี่คือช่วงเวลาที่แย่ที่สุดของเขาไหมวะถ้านับเรื่องผลงานมันเคยมีแย่กว่านี้ไหม
มันเคยมีแย่กว่ามีไหม มันจะมีช่วงที่เขาไปเล่นแบ็กซ้าย
กูว่าก็คงไม่นับหรอก
<laughs> ช่วงนั้น
เพราะว่าตอนนั้น
ธีราทรเพิ่งย้าย
ธีราทรเพิ่งย้ายอ่า
แล้วก็ไม่ค่อยจะมี
พี่ว่าปีนั้นเขายังเล่นดีกว่านี้นะ
เล่นดี
อ่าที่กำลังจะวิจารณ์เนี่ย หนึ่งคือเราต้องยอมรับว่าเราต้องแยกเรื่องของการเป็นการเป็น ambassador ของทีมออกไปการเป็นกัปตันของทีมออกไปสิ่งที่เราจะวิจารณ์มันคือผลงานในเก้าสิบนาทีของเขาและการได้ลงต่อเนื่อง
ขวัญใจ อ่า ครับผม
เขากำลังเหมือนใครรู้ป่ะเหมือนรัตนากรช่วงหนึ่งอะ
อ๋อ ช่วงที่
ที่ลงเยอะเหลือเกิน
โดนด่า
แล้วก็มันมีช่วงที่เขาเล่นไม่ดีแต่รัตนากรการเล่นไม่ดีของเขามันคือการปิดทองหลังพระ
<laughs> ครับ
แต่ของนฤบดินทร์เนี่ยคุณหลังจากนี้คุณลองสังเกตนะหรือกลับไปดู full match ย้อนหลังนะการ cross บอลจากริมเส้น
ความแม่นยำ
โอ้โห
หาย
หนักกว่าที่ต้องโดนะหลังๆอะ
โห
ที่ต้องโดหลังๆก็ไม่ได้ลงแล้วนะที่ต้องโดเนี่ยเอาจริงๆอะก็รุ่นเดียวกันถูกป่ะที่ต้องโดนฤบดินทร์
ผมว่า <laughs> ใช่ใช่ใช่ครับ
พี่ว่ามันอาจจะเป็นจังหวะจากคนของชีวิตที่ที่มันต้องก้าวผ่านให้ได้วะขึ้น
เบญจเพสป่ะ
ต้นเบญจเพสเหรอวะ
ยี่สิบสี่ยี่สิบห้าแล้วมั้ง
อ๋อเหรอ
ประมาณนั้น
คือมันคือหนึ่งคือโอเคข้อดีของเขามันก็ยังมีมันยังคงมีแหละในเรื่องของความขยันของเขาในการที่เขาได้รับบทบาทเป็นกัปตันหรือแม้กระทั่งการที่เขาเป็นหัวจิตหัวใจของทีมที่รวมทุกคนใน part นั้นอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ อ่ะ ไม่มีปัญหาดีมาก
ดีไม่มีปัญหาการเป็นการเป็นลูกรักที่ดีในการนำทีมน้องๆใหม่ๆ
ผู้นำ ไม่มีปัญหา
อินเกรโซมาเขาเข้าหาจักริดลาตระกูลมาเขาเป็นคนเข้าหาจักริดเพื่อดึงเข้าทีม
อืม ครับ
อันนี้ยอดเยี่ยมครับแต่ประเด็นคือเก้าสิบนาทีนะสิ่งที่วิงแบ็คควรทำเนี่ยยิงประตูเติมเกม
ยอดเยี่ยมชื่นชม
cross บอลที่แม่นยำเนี่ย
ยิงประตูยังไม่ต้องก็ได้ เอาเอาคอสบอลดีกว่า
อ่าใช่เอา cross บอลหรือวิสัยทัศน์การออกบอลหรือการไปสุดเส้นแล้วเปิดเข้ามาอย่างแม่นยำเนี่ย
ครับ ใช่ คือตอนนี้เหมือนว่า
มันแทบมองมันไม่มันไม่เห็นเลยจากหลายเกมที่ผ่านมา
ผมว่าเขากดดันตัวเองด้วยไหม
เพราะเป็นกัปตันเนี่ย
เพราะ อาจจะส่วนหนึ่งเพราะว่าเป็นกัปตันแล้วก็อ่ะอย่างที่ผมเคยบอกว่าทีมมันกำลังมั่นใจนักเตะไทยเริ่มยิงได้หลายคนกัปตันต้นก็อาจจะแบบอยากจะยิงบ้างแต่มันกลายเป็นฝึก
ซึ่งปีนี้เขาก็ยิงไปแล้วแหละถูกไหมอืม
ก็ยิงไปแล้วครับ แต่อาจจะแบบรู้สึกไม่พอพี่เติมมันขนาดนั้นอะ
เออ
แล้วบางทีมันทำให้แบบเสียจังหวะไป
อืม
แล้วบางแล้วช่วงเนี้ยหลายคนเห็นแล้วโดนจับทางได้บ่อยครั้งทั้งวิงแบ็กขวาและซ้าย
อืม อืม
มันเลยทำให้การออกบอลลำบาก
พี่ลองไปดูเปรียบเทียบในตำแหน่งใกล้ๆเคียงกันเอาตัดไปที่ True Bangkok ก็ได้โอเคในตำแหน่งหลังสี่แบ็คขวาตอนนี้เขาโยกมาใช้มิก้าชูนนศรีนะ
ครับ assist ได้ด้วยนะ
เกมล่าสุดโยนเข้าหัวอานนท์อ่ะ
<laughs> เนาะแล้วอานนท์ตัวกระเปียก
ทั้งๆที่กองหลังอ่ะทั้งๆที่กองหลังตรงกลางเป็นพวกอากินาโดเป็นสถาพรแดงสี สอดเข้าไปอานนท์
อืม
ผมแบบพี่นั่งดูอยู่แบบ เชี่ยกูไม่เห็นการเปิดจากฝั่งขวาแบบนี้มันนานแล้วนี่หว่า
หรือเพราะกัปตันต้นเวลาเขาเปิดอ่ะเขาเปิดแบบพุ่งๆไหม ไม่ใช่แบบบอลย้อย
เปิดพุ่งๆก็ใช่แต่ แต่แต่มันก็ <laughs> อ่ะถ้าแฟนบุรีรัมย์จริงๆหลับตาพูดถึงการไปถึงสุดเส้นของนฤบดินทร์เขาทำอะไร
<laughs> สุดท้ายแล้วปาด
คัตแบ็ก
คัตแบ็กแล้วไม่มีใคร
แล้วไม่มีใคร และไม่ถึงตัว
ครับไม่ถึงตัว
ถูกป่ะเกมล่าสุดก็มีหลายจังหวะที่พยายาม
อูเยอะมาก
จับบอลขวาโล่งๆคนเดียว ยกเข้าไปก็ไม่แม่นเลยบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยมันแบบ
ก็ไม่แม่น อืม
มันเสียดายนะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในรูปแบบการเล่นที่เป็นหลังสามเนี่ย ตำแหน่งวิงแบ็กเนี่ยสำคัญนะ
สำคัญคือถ้า โยนไม่สำเร็จก็ก็ต้องลงไปอ่ะ <laughs> เออมันเหนื่อยด้วย
อืม อืมกูว่าคลิปเนี้ยกูโดนแน่เลย <laughs> เพราะอันนี้คือ
<laughs>
number one เลยนะ
number one นะ
อ่ะถ้าสมมติจะวิจารณ์คงวิจารณ์ได้ประมาณนี้เพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่าทางแก้ของมันคือยังไงผมก็เป็นหนึ่งคนที่จะ
ครับ
drop นฤบดินทร์หรอวะ
เดี๋ยวเอาใครแทนเอาพี่ใด
คือพี่ใดแทนไม่เท่าไหร่แต่การ drop นฤบดินทร์เนี่ย มัน
แฟนบอลก็งงเลย
เออ กูเองก็งงอ่ะคือคนก็คงเข้าใจว่าก็เพราะผลงานแหละแต่ กูจะให้เออแม่งแบบมันกระอักกระอ่วนอ่ะ
<laughs> จะให้ใครมาแทนล่ะจะให้ใครมาลงล่ะ
เออมันมันคงมันคงประมาณนั้นว่ะ มันคงแบบมันคงเหมือนเชลซีในวันที่แลมพาร์ดเล่นไม่ดีแล้ว drop แลมพาร์ดอย่างเงี้ยเหรอมัน
งง
เออมันเอาพัฒนาตัวเองถ้าจะสามารถพูดถึง
<laughs> อันน่ะ
ต้นได้อะปอมอยากจะพูดฝากอะไรบอกต้นไหม
เอา
คุณอายุเท่ากันปะ
<laughs> ไม่เขาเป็นพี่เป็นพี่ก็
อ๋อ
สู้ๆบอกให้คือมันจะมีช่วงช่วงเนี้ยเขาจะได้รับความวิจารณ์เยอะหน่อยยิ่งผมเปิดในเพจอย่างเงี้ยผมก็ยิ่ง
เยอะใช่ไหม
เยอะกว่ารัตนากรแล้วครับ
รัตนากรตอนนี้กลายเป็น
ลูกรักไปแล้ว
ลูกรักของแฟนบอลไปแล้วฮะ
เออ
ครับกลางก็เล่นได้หลังเล่นไม่ได้เดี๋ยวกูเล่นให้ฮะ
<laughs> อาจจะเป็นช่วงเวลาที่กดดันแล้วก็ยากลำบาก
ครับ อืม
ช่วงที่ เนี่ยสองสามเกมหลังเพิ่งจะมาเป็นช่วงสองสามเกมหลังนี่เองพี่
อืม
แต่เป็นมาตลอดแล้วหรือเปล่า
จริงๆก็เอาจริงๆอ่ะเรื่องเรื่องการครอสไม่แม่นเนี่ย
<laughs>
เขาก็
ก็ก็
ก็ก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วเนอะคือเขาเขาเอางี้เขาไม่ได้เป็นคนที่ครอสบอลแม่นอยู่แล้ว
ก็ ใช่
เราต้องยอมรับเรื่องนี้ก่อน
เป็นสายเติม
เขาเป็นสายแบบไดนาโมแบบวิ่ง
ขยัน
ขยันนึกออกไหมแต่ถามว่า มาถึงจุดที่มันคุณจะเป็น number one ของทีมอ่ะแล้วคุณจะเป็นแบ็คขวาหรือคุณจะเป็นวิงแบ็คขวาเบอร์หนึ่งอ่ะ
ก็ต้องทำลายกำแพงไปได้ต้องเก่งกว่านี้ให้ได้
เอออ่ะเมื่อเปรียบเทียบกับคนอื่นในลีกที่เป็นสัญชาติไทยเหมือนกันนิติพงษ์เสรานนท์
สันติภาพจันทร์หง่อม
อันเนี่ยสันติโอ้โห
The best
สันติภาพจันหง่อมเนี่ยเอาเอาถ้าจะเอาตำแหน่งต่อตำแหน่งนะ
ผมชอบมาก
แฟนบุรีรัมย์ไปดูสันติภาพจันหง่อม
วิ่งปาดวิ่งก่อนเร็ว
ยิงก็แม่น
ยิงก่อนแรงเปิดก็แม่น
วิ่งก็เร็วเติมก็มันตำแหน่งก็ดีเปิดก็ได้
<laughs> ครบ
เพราะฉะนั้นเนี่ย พี่ว่าอาจจะต้องถึงเวลาถ้าสมมติพี่จะถามพูดกับต้นได้นะ
<laughs> ครับ
ต้นเป็นหนึ่งในนักเตะที่
ทุกคนรัก
ทุกคนรักแล้วเชื่อเลยว่าไม่มีใคร
ไม่รัก
ไม่รักต้น
อืม
เพราะฉะนั้นโอเคกลับกันมันอาจจะเป็นแรงกดดันที่ค่อนข้างสูง
ครับผม
ผ่านช่วงนี้ไปให้ได้ครับแล้วก็
สู้ๆครับ
ยกระดับตัวเองให้ผลงานมันตอบ
เอาทวงมือหนึ่งทวงตำแหน่งมือหนึ่งทีมชาติมาให้ได้
ใช่ซึ่งสิ่งนั้นควรจะเป็นคุณ
ใช่
เป็นกำลังใจให้ครับ
สุดยอด
ครับผม
ครับผม
เจมีคอมเมนต์พวกมึงมันตบหัวรูปหลัง
<laughs> อ่า
เอาไปไปพูดถึงอ่ะเกมนี้หมดยังเจอสุโขทัย
อ่ายังจะโอ้ยังมีอยู่อีกนะ
ครับ
ก็จะมีเรื่องของ พี่โน้ตในตอนนี้เป็นนักเตะเป็นหนึ่งในนักเตะไทยที่น่าจะมีส่วนร่วมกับประตูเยอะที่สุดแล้วล่ะ
อืม
สามประตูสิบแอสซิสต์แล้วเมื่อวานเห็นลูกยิงไหม
โอ้โหเต็มข้อ
เต็มข้อไม่เคยเห็นยิงแบบนี้มาก่อนเลยนะ
อืมสุประชัยเมื่อวานแอสซิสต์
เมื่อวานเล่นดีมาก
อืม
ลงมาแล้วก็โหแล้วไอ้จังหวะเรียกแบงค์อะกวักมือด้วยนะ
อ่า
มั่นใจแล้วจ่ายปื๊ดเข้าเท้า
โอ้โห จ่ายฟืดถึงเลย
แล้วคือแบงค์เราต้องชม
สองนัดติดด้วยแบงค์
ยิงในบ้านสองนัดติดแล้วก็คือเขาเหมือนเป็น
อืม
Fox in the box จริงๆอะทุกประตูเกิดขึ้นในกรอบเขตโทษแล้วก็
อืม
ยิงเมื่อวานเหมือนแบบยิงไม่จับเลย
อืม
นี่คือสัญชาตญาณกองหน้าที่แท้และทรงผมเห็นนะ
ครับ อ่า
เจสซี่ลินการ์ด
อืมขอคนอื่นได้ไหมเจ้าที
<laughs> น้องเป็นแฟนแมนยูป่ะผมไม่แน่ใจจำไม่ได้แล้ว
โอ้ แบงค์คนอื่นได้ไหมขอร้องใครก็ได้อย่าไปลิงการ์ดได้ไหม
<laughs> ครับผมแล้วก็ยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่คนเขาพูดถึงเมื่อวานคือแบรนดอนโอนิล
โอ้มีจังหวะที่จะได้ลงมา
สงสารเสียดาย เสียดายกับสงสาร
พี่ว่ามันเป็นจังหวะชีวิตคนว่ะ
<laughs> คือวันนั้นอ่ะจริงๆอ่ะ คือจะบอกว่าก่อนหน้านั้นบุรีรัมย์จะเปลี่ยนเอาโอนิลลงมาแล้ววันนั้นจะมี มีจักริดมีโอนิลแล้วก็มีอีกคนนึงอ่ะผมจำไม่ได้ละ
อืม
แต่ว่าธินกรอ่ะ
แต่มาเจ็บ
เจ็บ เจ็บก็เลยสวย <laughs> ต้องเอาอภิวัตรลงมาโอนิลก็เลยต้อง
อืม อืม
ใส่เสื้อกั๊กเอาไปแทน
เอาง่ายๆเนี่ยมันเป็นเรื่องของจังหวะจริงๆเลย
ใช่เป็นเรื่องของ
คือถามว่าพอโอนิวหลุดไปปุ๊บแล้วตำแหน่งตัวจริงมันกลับกลายเป็นคนอื่นมันหาโอกาสในการลงมายาก
อืม
การลงมาสิบนาทีอ่ะมันทำอะไรไม่ได้หรอกขออนุญาตยกตัวอย่างนะ ตอนนี้ในบุรีรัมย์เอ้ยในเชลซีก็มีแบบเนี้ยพูลิซิชอย่างเงี้ยมันแย่งลงตัวจริงได้แล้วมันหาจังหวะลงไม่ได้
อืม เบียดไม่ลง
โอนิวก็กำลังจะเป็นแบบนั้น แล้วถามว่า
ตอนนี้เขา
ยิ่งไปอยู่ในทีมที่เขาไม่ได้มีเวลาให้พิสูจน์ตัวเองเยอะอะ สี่เกมนี่เหรอคิดว่าจะได้ลงตัวจริงเหรอโอนิวอะ
อืม
ใช่ไหมล่ะกับการจะเป็นรองแชมป์อีกอะ
ก็ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นเบอร์ไหนของทีมแล้วนะ
อืม นะครับก็ เดี๋ยวคลิปคลิปหน้า
พูดถึงต่างชาติ
มาตัดเกรดนักเตะต่างชาติว่าจะได้ไปต่อไหม
ครับผม
อืมนะฮะ
มา แล้วก็ ยังไงดีผลงานตอนนี้บุรีรัมย์ นักเตะปีนี้ยิงกันกระจุยยิงกระจายไม่แบบยิงกระจุก
รู้สึกว่าขาดศศลักษณ์ไหมที่ยังยิงไม่ได้เนี่ย
ครับผมคือถ้านับรวมนักเตะเก่าด้วยอะฤดูกาลนี้บุรีรัมย์มีนักเตะยิงประตูไปแล้วสิบเก้าคน
อืมโอเค
เยอะมากก็ถือว่าเป็นทีมเวิร์กดิ
ก็โอเคก็
กระจายกันยิงมากขึ้น
ก็กระจายกระจาย
ก็ดีแล้วที่ไม่ต้องไปแบบแบกอะไรขนาดนั้นอะ
อืมแต่ถามว่าถ้ามี
ครับผม
แบบเดนิสมูริโร่สักคนก็เอานะ
ก็เอานะ <laughs> ก็มาช่วยหน่อย
คุณเนครับเอาเดนิสไหมฮะเดนิสอายุยี่สิบแปดนะเว้ย
สุดยอดแล้วเขาพิสูจน์ตัวเองมาแล้วไทยลีก
โอ้โห
เอา
เอาเอาครับ
เอา
แต่ถามว่าถ้ากีดี้เคยใช้แล้วใช้ไม่ได้อะ
<laughs> สาม ครับ
หรือคนที่ซื้อไปโคราชเขาซื้อ
เขาซื้อ
กีโดคันยุคอะไรอย่างเงี้ยซื้อพี่
เออกีกีกีนาโด <laughs> กีนาโดคันยุค
โอเคสองเกมผ่านไปถือว่าสี่แต้มก็ถือว่าโอเคครับแล้วก็ตามที่เราคาดการณ์ในเกมในนี้ที่แล้วก็
ครับผม ครับผม
ถือว่ายังอยู่ในเส้นทางที่โอเคอยู่
อืมก็ตอนนี้บุรีรัมย์
ไม่ได้เสียสถิติอะไร
เก็บเป็นห้าสิบเอ็ดคะแนนเท่ากับท่า
นี่เราไม่แพ้มากี่นัดละ
ก็ตั้งแต่เจอ บี จี พี่ ห้าหกนัดเอง
อ๋อแต่ถ้ารวมช่วงก่อนหน้านั้นไปอีกก็เป็นสิบ
ช่วงยาวๆ เป็นสิบเลย
อืมเสียดายจังเลย
ยาวเสียดาย
นะครับผมเอ้าวันนี้เรามาว่ากันถึงว่า เราจะเป็นรองแชมป์ได้หรือไม่
ครับ
บุรีรัมย์กับท่าเรือณตอนนี้เปิดแบบเรียลไทม์นะวันที่เรากำลังถ่ายอยู่นะครับ แข่งเนี่ยเหลืออีกสี่นัดสุดท้ายเท่ากันนะครับเราขออนุญาตตัดอันดับสี่ออกไปเพราะณเวลานี้อันดับสี่เนี่ย
มึง
คือ True Bangkok กับเชียงราย แล้วก็อาอาจจะเป็นสมุทรปราการด้วยซ้ำ
ครับ
แต่ประเด็นก็คือว่าต่อให้เชียงรายหรือสมุทรปราการเนี่ยแข่งเท่ากันนะครับแต้มที่สูงที่สุดที่จะตามมาได้คือสี่สิบห้าคะแนนห่างจากอันดับสองและสามถึงหกคะแนน ผมก็เลยขออนุญาตตัดอันดับสี่ออกไปในการวัดรองแชมป์เพราะต้องการ หกคะแนนเองอะ
บุรีรัมย์ต้องการอีกหกคะแนน
เอาง่ายคือไม่ใช่แค่หกคะแนนด้วยซ้ำคือหมายถึงว่าถ้าที่สี่จะตามขึ้นมาเพื่อเป็นรองแชมป์อะคุณต้องทำให้ได้ โอ้โห
ต้องชนะรวด <laughs> แล้วไปลุ้นให้เขาแพ้อีก
คือ ต้องชนะรวดแล้วแล้วอันดับสองอันดับสามแม่งแพ้สองนัดก็ยังไม่รู้จะได้หรือเปล่าด้วยซ้ำ
ใช่
เพราะฉะนั้นขออนุญาตตัดออกไปนะครับบุรีรัมย์กับท่าเรือตอนนี้นะครับแข่งยี่สิบหกนัดมีห้าสิบเอ็ดคะแนนบุรีรัมย์มีผลต่างประตูได้เสีย
ยี่สิบแปด
ยี่สิบแปดนะครับท่าเรือมียี่สิบสองมากกว่าหกลูกแล้วก็
แล้วก็
head to head ก็ดีกว่า
ใช่
ทีนี้เนี่ยเรามาดูสี่นัดสุดท้ายกันนะครับ ไปดูกันที่ท่าเรือก่อน ท่าเรือเนี่ยหลังจากนี้สี่นัดนะครับ มีเล่นในบ้านเจอชลบุรีนะฮะ เยือนเจอราชบุรีนะครับ เหย้าเจอเชียงราย แล้วก็เยือนเจออะไรนะ
เยือน
นัดสุดท้าย
เจอโคราช
อ่ะเยือนเจอโคราชนะครับ ส่วนบุรีรัมย์นะครับ มีเยือนเจอปราการวันอาทิตย์นี้
ที่เหลือเล่นในบ้านทั้งหมด
ที่เหลือเล่นในบ้านทั้งหมดเจอแบงคอกยูไนเต็ด เจอประจวบ แล้วก็เจอเทโร ข้อแรกเลยนะ
ครับ
ทีมที่ต้องเจอดูง่ายกว่า
ใช่
ใช่ไหม
ก็จะเป็นกลุ่มพวกกลางกลางกลางไปกลางค่อนล่าง
กลางค่อนล่างไม่เท่าไหร่ เป็นทีมที่โหแต่มันมีปราการแบงคอกว่ะ
อืมก็มีปราการแบงคอกไงพี่
คือแต่ประเด็นก็คืออ่ะคิดกลับกันนะ
ครับ
ฝั่งที่ท่าเรือเจอเนี่ย ชลบุรีก็ต้องการแต้มไม่หว่า
โคราชก็ต้องการแต้มเชียงรายก็ต้องการ
โคราชเองก็อยู่ในฟอร์มที่ดี คือจะต้องการแต้มไม่ต้องการแต้มกลับกลายเป็นทีมใหญ่ไปแล้ว
<laughs> ใช่
เชียงรายเนี่ยต้องการแต้ม เพราะต้องการจะยังเอาอันดับ
อยากลุ้นอยากลุ้นอยู่
อืม ราชบุรีอาจจะดูเป็นเกมที่เขาว่าอาจจะไม่เอาหรือเปล่า
ก็ ก็ผูกปีชนะขาดมาสามสี่นัดแล้วปะ
เออ เราลองตีกัน คิดว่าท่าเรือเนี่ย
ครับ
สิบสองคะแนนจะได้เท่าไหร่
สอง เอ่อผมให้
โอ้โห
เกมเจอชลบุรีเหรอเจอชลบุรีผมว่าน่าจะผ่านได้แหละ
อ่าผ่านได้อ่ะสามคะแนน พี่ว่าเกมราชบุรีก็อาจจะสักหนึ่ง
พอเล่นในบ้านราชบุรี
อันเล่นที่บ้านราชบุรี ราชบุรีปีนี้แพ้ในบ้านแค่ รู้สึกจะแพ้ บี จี กับแพ้อะไรอีกทีมแค่นั้นเอง
อืมครับแล้วก็เจอใครอีกนะเชียงราย
อืม เชียงราย โอ้เชียงรายท่าเรือไม่ง่าย
เล่นในบ้านท่าเรือ
อ่ะ ให้สามแต้มอ่ะ
ให้ให้สามไปเลยแล้วก็เจอคน
ออกไปเยือนโคราชเนี่ย
มีแหวนมีไม่ง่ายไม่ง่าย
พี่ว่าไม่ง่าย พี่ว่าไม่ง่าย อ่ะ ให้แค่แต้มเดียวสมมุติไม่ตีว่าแพ้ด้วยนะ
ครับผม
เป็นแปดคะแนน บุรีรัมย์บ้างดีกว่า
ครับ
การออกไปเยือนปราการ
เป็นงานที่หนักนะ
เลกแรกแพ้มานะ
หนักแรกแพ้มานะ
ที่กูไปดูนะ
ขาบานเนี่ย
โคตรต่อเลย อ่า เจอปราการคิดว่าไง
<laughs> ผมว่าน่าจะเฉือนได้เชือดได้
พี่ว่าแต้มเดียว
เหรอ
เออ ปอมว่าสาม
สาม
แบงคอก เรากลับไปเล่นในบ้าน
ชนะ
โอ้โห
ผมเชื่อ
ชอบความมั่นใจนั้น เจอประจวบในบ้าน โอ้ เกมนี้ไม่น่ายาก
กด
เพราะประจวบอาจจะรอดแล้วก็ได้
อืมไม่รู้
เทโรก็น่าจะรอดแล้ว
ก็เอาต้องเอาเพราะว่าเจอเทโลก็ต้องแก้แค้นให้ได้
คนอาจจะบอกว่าเราอาจจะดูเข้าข้าง
<laughs> ครับ
ณตอนนี้ผมตีออกมาในมุมผมเนี่ย ผมให้คือสิบคะแนน สูงกว่าที่ท่าเรือจะได้ประมาณสองคะแนน
ครับผม
สมมติตีง่ายๆเลยว่าต่อให้สุดท้ายแล้วได้คะแนนเท่ากัน
ก็ head to head ดีกว่าอยู่ดี ก็ได้รองแชมป์
เพราะฉะนั้นผมตีเลยนะว่าผมเชื่อว่าบุรีรัมย์น่าจะเป็นรองแชมป์
ใช่ก็เคี่ยวได้พี่เพราะช่วงสุดท้ายแล้วต้องเอาหน่อย
เออแล้วประเด็นก็คือว่า
และ
ต่อให้ สุดท้ายแล้วแต้มมันเท่ากันจะชนะเหมือนกันหมด ก็
ก็ก็ดีกว่า
เออ มันก็ดีกว่า
head to head ก็ดีกว่า
ผมมองว่าอาจจะออกมาประมาณนี้บุรีรัมย์เก็บสิบแต้มจากสี่นัด
สิบสอง
อาจากสิบสอง
ครับ
ท่าเรือน่าจะเก็บได้สักแปดถึงสิบ
อืม
ในสี่นัดนี้
ครับผม
นะฮะคิดว่าไงฮะคิดว่าท่าเรืออาจจะพลิกมาได้ไหม
ผมว่า <laughs> ไม่น่า ผมส่วนตัวนะผมไม่น่าได้หรอก
ไม่น่าได้หรอก เออ
อย่าอย่าด่าผมนะ <laughs> อย่าด่าผมนะ
<laughs> อ่ะผมสรุปให้ว่า ผมเชื่อว่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจะจบกับการเป็นรองแชมป์
กับ
และการเป็นรองแชมป์ครั้งนี้ผมว่ามันยิ่งใหญ่มากพอ
เป็นรองแชมป์ที่ feeling ดีที่สุดเท่าที่เคยเป็นมาเลยนะ
และเป็นรองแชมป์ที่ฤดูกาลนี้คุณตกไปอยู่อันดับที่สิบสองนะ
<laughs> ครับ แล้วขึ้นมาอยู่อันดับสอง ความรู้สึกไม่เหมือนปีที่แล้วเลยนะ
เออ ใช่
ปีที่แล้วนี่โอ้โห จะเป็นซึมเศร้า
โคตรท้อเลย นะฮะเอาโอเคประมาณนี้ครับ
<laughs> ครับ
Thunder Podcast ใน อี พี ที่สิบนี้นะครับก็เริ่มมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้
ครับ
นะครับแล้วก็เดี๋ยว อี พี หน้าวางไว้แล้วเราจะมาตัดเกรดนักเตะต่างชาติ
ยังไม่
ใครอยู่ใครไป
ยังไม่ต้องจบฤดูกาลนะตัดก่อนเลย
โอ้ย เนี่ยดูออกแล้วล่ะ
<laughs> เหลืออีกสี่นะสุดท้ายก็ เป็นกำลังใจให้นักเตะกัน
ครับผม
ครับผม
ก็ขอให้คว้าชัยแล้วก็
คว้ารองแชมป์
ไร้อาการบาดเจ็บ
ครับผม แล้วก็เหลือถ้วย เอฟ เอ ครับ ต้องเอาให้ได้ ถ้าอยากไปรอบแบ่งกลุ่ม
เดี๋ยวไปว่ากันก่อนสามเมษายนนะครับผมอ่ะเจอกันคลิปหน้าครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ
แล้วค่อยไปว่ากัน ครับผม สวัสดีครับ